หนึ่งในองค์ประกอบที่สามารถสร้างความสนใจให้กับเราคนเล่น นั่นก็คือฟีเจอร์หรือระบบต่างๆภายในตัวเกม ซึ่งแต่ละเกมเนี่ยก็จะมีฟีเจอร์ที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของพวกเขา เพื่อให้เป็นที่จดจำ
แต่มันก็มีบางวิดีโอเกมนะครับที่ทางผู้พัฒนาเนี่ย
ได้ใส่บางฟีเจอร์เพี้ยนๆแปลกๆ เข้ามาในวิดีโอเกมของพวกเขา
ซึ่งมันก็มีดีบ้างหรือว่าแปลกๆบ้างก็มี
ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับพวกเรา G-Content ก็จะมาพูดถึงฟีเจอร์ไอเดียแปลกในโลกวิดีโอเกม ซึ่งก่อนที่เราจะไปชมกันผมก็ต้องฝากให้ท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ และเกมที่ว่าจะมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลย Super Smash Bros. for Wii U กับตัวละคร Mega Man Super Smash Bros. for Wii U เป็นเกมแนว Fighting Brawler จากทาง Nintendo พัฒนาโดยทาง Bandai Namco
ซึ่งเกม Super Smash Bros. จะเป็นการรวบรวมตัวละครจากทางค่าย Nintendo
เข้ามาต่อสู้กันในสังเวียน ไม่ว่าจะเป็นมาริโอ ริวจิ เจ้าหญิงพีช ตัวละครลิงก์จากเซลดาและอื่นๆอีกมากมาย แต่ว่ามันก็มีบางภาคนะครับที่เขาจะมีการนำเอาตัวละครจากค่ายอื่นๆ เข้ามาใส่ในตัวเกมนี้ด้วย
ซึ่งเกม Super Smash Bros. for Wii U ก็ได้เอาตัวละครอย่าง Mega Man เข้ามาในเกมด้วย ตัวละครเจ้าหุ่นยนต์สีฟ้าที่เรารู้จักกันดีเลย แต่ประเด็นก็คือทางผู้พัฒนาเนี่ยครับได้ทำการใส่ฟีเจอร์บางอย่าง
ที่มีแต่แฟนเกมของ Mega Man เท่านั้นที่จะสังเกตได้ และรู้ว่ามันหมายถึงอะไร โดยผู้เล่นนะครับจะต้องทำการเลือกตัวละครเป็นเจ้า Mega Man จากนั้นนะครับจะต้องทำการค่อยๆ ขยับ controller เบาๆ
ซึ่งมันจะทำให้ตัวละคร Mega Man ภายในเกมเนี่ยครับขยับขาตัวเองทีละนิด
ซึ่งตัวระบบฟีเจอร์นี้นะครับมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร แต่ว่ามันเป็นการเหมือนทำมาเคารพเกมต้นฉบับครับ เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปในเกม Mega Man ช่วงยุคแรกๆนะครับ
มันจะมีเทคนิคหนึ่งที่คนชอบใช้กันมากๆ ก็คือการที่คุณนะครับจะต้องทำการขยับปุ่มตัวละครทีละนิดทีละนิด และทางตัวละครเมกาแมนเนี่ยครับมันจะทำการขยับขาข้างเดียว ซึ่งมันก็เป็นแอนิเมชันที่คนเนี่ยล้อเลียนกันมาอย่างยาวนาน และทางเกม Super Smash Bros. for Wii U ก็ได้ทำการเอาแอนิเมชันตัวนี้ใส่เข้ามาเพื่อเป็นการเคารพต้นฉบับ เคารพตัวละครเจ้าล็อกแมนนี้ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ตลกมากๆเลย
Gran Turismo 2 รอยขีดข่วนและกลิ่น Gran Turismo 2 เป็นเกมแนวแข่งรถของทาง PlayStation ซึ่งจุดเด่นของเกมนี้นะครับก็คือความสมจริง รายละเอียดการขับรถที่จำลองความสมจริงมาเกือบหมด และภายในเกม Gran Turismo 2 นะครับก็มีฟีเจอร์สุดเพี้ยน ที่ผมไม่รู้ว่าผู้พัฒนาอยากจะสมจริงไปไหนครับ เพราะว่าผู้พัฒนานะครับได้ทำการจำลองแผ่นเกม ให้ตัวแผ่นมีร่องรอยการขีดข่วน ให้มันดูเหมือนรถแข่งที่ถูกเฉี่ยวชนมา อีกทั้งทางผู้พัฒนานะครับยังใส่กลิ่น ที่มันจะเป็นกลิ่นจำลองเชื้อเพลิงยางไหม้ที่มันจะให้ความรู้สึกของเราเหมือนอยู่ในสนามจริง ๆ เลยอ่ะคือทุกครั้งที่เราหยิบแผ่นนี้มาเล่น เราก็จะได้กลิ่นยางไหม้นี้ทุกครั้ง Manhunt กับการใช้ไมค์หลอกล่อศัตรู Manhunt เป็นเกมแนวลอบเร้นสุดโหดจากทาง Rockstar การันตีความโหดรุนแรงไปทั่วโลก ภายในเกม Manhunt ผู้เล่นจะต้องเดินทางไปที่เป้าหมายที่เกมกำหนด ผ่านการลอบเร้นไปยังมุมมืดต่างๆ เพื่อซ่อนตัว และหาจังหวะปลิดชีพศัตรูให้ได้ และเมื่อเกมนี้มาเป็นเกมแนวลอบเร้น ทางผู้พัฒนานะครับ ได้ใส่ฟีเจอร์เจ๋งๆ ตัวหนึ่งอย่างการที่ตัวเกมนะครับจะทำการตรวจจับเสียงต่างๆ ผ่านไมค์ของผู้เล่น มันจะส่งผลทำให้ศัตรูนะครับสนใจมีการตอบสนองต่อเสียงของเรา และตัวเราเนี่ยก็สามารถใช้ฟีเจอร์นี้เบี่ยงเบนความสนใจของศัตรูได้ แต่มันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับ
ถ้าหากว่าเราเผลอทำเสียงโดยไม่ได้ตั้งใจศัตรูก็อาจจะทำการจับเสียงเราแล้วก็เห็นเราเป็นได้ การตั้งใจที่จะลอบเร้นตั้งแต่แรกมันก็อาจจะพังไม่เป็นท่าเลย
Vanquish กับระบบการสูบบุหรี่ Vanquish เป็นเกมแนวไซไฟ action shooter จากทาง Platinum Game วางจำหน่ายออกมาในปี 2010 โดยเรานะครับจะได้รับบทเป็นแซมกีเดียน เจ้าหน้าที่รัฐบาลที่สวมชุดเกราะไฮเทคต่อสู้กับทางรัสเซีย โดยตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนว shooter เน้นการต่อสู้ที่รวดเร็ว มีการหลบหลีก การโจมตีระยะประชิด และตัวชุดเกราะนะครับก็มีพลังอานุภาพที่รุนแรงมากๆ และภายในเกมนี้นะครับมันก็มีฟีเจอร์หนึ่งที่ตัวเอกแซมกีเดียนเนี่ยจะสามารถทำท่า emotion ในการหยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบ ในระหว่างการหลบหลังที่กำบังได้ แต่ในระบบนี้นะครับมันก็ไม่ใช่ระบบงอกง่อยอะไรนะครับ เพราะว่าตัวบุหรี่นะครับมันจะมีประกายไฟที่เรานะครับสามารถโยนบุหรี่เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของเหล่าศัตรูได้นั่นเอง Mass Effect 3 กับระบบตู้ปลา Mass Effect 3 เป็นเกมแนวแอคชั่น RPG จากทาง BioWare ที่ตัวเกมนะครับมีจุดเด่นคือการเลือกตอบคำถามจากเหตุการณ์ต่างๆ และเรื่องราวก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามที่เรากำหนดได้ โดยตัวเรานะครับสามารถเลือกคลาสต่างๆ ให้กับตัวละครของเรา ที่จะมีความสามารถแตกต่างกันไป มีการสวมใส่อาวุธหรือชุดต่างๆ มากมาย ตัวเกมมีองค์ประกอบความเป็น RPG เพียบพร้อม แต่ว่าตัวเกมนี้นะครับก็จะมีระบบแปลกๆ ระบบหนึ่งก็คือระบบการเลี้ยงปลาในตู้ ที่เรานะครับสามารถซื้อปลามาเลี้ยงในยานของเราได้ ซื้อมาเลี้ยงเพื่อความสวยงาม โดยเรานะครับสามารถซื้อปลาได้จากร้านค้า ที่จะมีปลาหลากหลายประเภท และระบบการเลี้ยงปลานี่นะครับไม่ใช่ว่าเราจะซื้อปลามาแค่ประดับอย่างเดียวนะ แต่เราเนี่ยครับจะต้องทำการให้อาหารพวกมันทุกครั้ง หลังจากจบภารกิจไม่งั้นเหล่าปลาทั้งหมดก็จะตาย ก็จบแล้วครับกับเกมทั้งหมดที่พูดไป ถ้าหากว่าใครชอบใจคลิปนี้นะครับผมก็ต้องฝากให้ท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้ววันนี้กับผมบาสก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ